เบาะส้มในตำนานมาแล้วนะคะสำหรับใครมองหาตัว Minor Change ปี 17 อยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้ สภาพตัวรถใหม่กริบได้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการรถหมดสัญญาเช่า ภายในเบาะส้มสวยๆเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเดิมโรงงานรอบคันค่ะรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์แบบแบบนี้เลย รายละเอียดเพิ่มเติมนะ จะเป็นยังไงคันนี้บอกเลยพี่ๆขาไม่ควรพลาดในคลิปเต็มนะเดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดรอบคันบอดี้โครงสร้างออปชันนะคะว่าคันนี้ได้อะไรมาใช้งานบ้างและโครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้พามาอัปเดตนะคะรถในสต็อกพร้อมขายให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะกับ Toyota Camry 2.0G นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะกับบอดี้สีบลอนด์เงิน คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรถ rare มากๆเลยนะหายากนะคะแล้วคันนี้เบาะส้มภายในแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่นะคะเบาะส้มในตำนาน จัดมาให้ชมแล้วนะคะกับทะเบียน 500 คันนี้นะคะแต่ต้องขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะคะว่า ทะเบียนนี้คืนกับเจ้าของเดิมนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนทะเบียนให้ใหม่นะคะคันนี้นะคะเป็นรถปี 17 กับราคาขายเพียงแค่ 519,000 บาทนะคะเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ตลอดอายุสัญญาเลยพี่ๆขาผ่อนไม่ได้สูงมากนะ แล้วที่สำคัญได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานด้วย การันตีมาให้แล้วนะคะความสวยความเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนค่ะคันนี้อยู่สภาพสมบูรณ์พร้อมขายเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ตามหาอยู่นะ บอกเลยอย่ารอช้านะคะติดต่อมาหานุชได้เลยที่เบอร์โทร 091 444 7982 นุชเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันได้เลยนะคะ ว่าสภาพสวยน่าใช้แค่ไหนบ้าง คันนี้นะคะได้ในส่วนของรายละเอียดโฉมปี 2017 นะคะกับตัว Minor Change นะคะกระจังหน้าโครเมียมค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running light มีมาให้ไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้แล้วเรียบร้อย กันชนด้านหน้ามีมาให้ครบเลย เหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะนะคะ รอยฝากระโปรง ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ อยู่สภาพสวยเลย กระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมด้วยกระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมมีการขับขี่มาค่อนข้างเนียบมากเลยนะคะ ถือว่าใช้งานได้น้อยนะคะในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะเหลี่ยมสันอยู่สภาพสวยเลยนะคะ รอยต่อเดิมเงาแบบนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 อยู่สภาพสวยๆแบบนี้มาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ และคันนี้นะคะดอกยางนะเป็นดอกยางนะคะ ปี 2020 นะคะเดี๋ยวนุชเปลี่ยนดอกยางให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์แบบมากๆเลย ไม่มีริ้วรอยลักยิ้มหรือว่าร่องรอยนะคะ ตัวสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะคะ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้าค่ะพี่ๆขานี่เลยนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นสีโครเมียม ภายในตัวรถนะคะ คุมโทนด้วยสี two-tone สีส้มแดงแบบนี้เลย เบาะส้มในตำนานค่ะคันนี้นะคะเบาะส้มอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะพี่ๆขานะภายในสวยมากๆเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถของเราคัดคุณภาพมาให้แล้ว เดิมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะคะ เป็นพลาสติกเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ขีดขูดเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของลายไม้นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยอยู่สภาพสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ มีที่ ชาร์จแบตไร้สายมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงที่เป็นคลาสสิกเดิมจากโรงงานนะคะแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะภายในกริบมากคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะน็อตเดิมค่ะไม่มีร่องรอยการแกะไขขยับเขยื้อนนะคะน็อตเดิมๆเลยนะคะ นั่นก็แปลว่าประตูคันนี้ไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมาแน่นอนนะคะแผงประตูด้านข้างเดิมๆค่ะเมคอาร์คตัวน็อตนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้มาให้แล้วนะคะแล้วก็คันนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของตัวเสาบีเนาะนะคะเดิมค่ะคุณพี่ให้ดูได้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะมอกสติกเกอร์ติดตั้งจากโรงงานมีให้เห็น แผ่นเพจสีดำนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถเช็คตัวเครื่องตัวถังได้เลย สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะว่าเป็นรถของที่ไหนมานะคะอ่ะ คันนี้เป็นรถใช้งานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ คุณพี่จ๋านั่นก็แปลว่านะคะเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกยะการใช้งานนะ มีคู่มือการใช้รถมาให้ด้วยนะคะ อยู่ในเกะครบหมดแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในสวยเลยค่ะคุณพี่คันนี้นะคะ ใครตามหาอยู่นะ แนะนำเลยนะคะเบาะส้มในตำนานแคมรี่นะคะผ่อนแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดี่ยมสันตัวรถสวยๆค่ะ ตัวโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำมากระจกรอบคันได้เป็น part เดิม และมาต่อกันในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารนะคะกว้างขวางมากๆเลย คุณพี่แอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็เบาะนะคะอยู่สภาพไม่มีช้ำนะคะ เดิมเบาะส้มเช่นเดียวกันกว้างนั่งสบายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเนาะนะคะเดี๋ยวนุชนั่งให้ดูนิดนึงนี่นะคะ เราสามารถนั่งเหยียดเท้าได้แบบก็ยาวๆสบายๆภายในเดิมโรงงานนะคะออปชั่นมีมาให้ค่อนข้างจัดเต็มนะคะสำหรับรุ่นนี้แอร์หลังมีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยตัวเบาะนะคะเนียนมากนะคะ แล้วก็ซอกประตูนะคะเสาบีนะเมคอาร์คน็อตเดิมโรงงานนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ นั่นก็แปลว่าทั้ง 4 บานเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะม่านด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจก ครบเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองหา Camry นะคะมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะกับรุ่นนี้ตัว Minor Change แล้วนะคะปี 2017 2.0G นะคะปี 17 ราคา 519,000 บาทนะคะผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 นะคะ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเลยนะคะออกแบบลูกค้ามีโจทย์ฟรีดาวน์คันนี้นะคะบอกกันเลยว่าจัดยอดเต็มได้สบายๆเลยนะด้านหลังตัวรถนะคะเห็นที่ทะเบียนถอดก็คือเราจะมีการนะคะนำเอาทะเบียนไปเปลี่ยนอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะก็จะมีการเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนทะเบียนใหม่มาให้นะคะพี่ๆคะทะเบียนนี้เจ้าของเดิมมีการขอคืนด้วยนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED เดิมโรงงานนะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวอยู่สภาพสวยนะคะกันชนด้านข้างหลังนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวไฟทับทิม มีติดตั้งมาให้แล้วสเปคเดิมนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดเลยพี่ๆคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าออปชันเนี่ยครบมาก โลโก้ต่างๆ สีโครเมียมนะคะไม่มีหลุดร่อนไปไหนกระจกด้านหลัง part เดิม เปิดขึ้นมาแล้วห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางค่ะ เก็บสัมภาระได้จุกๆ ไฟท้ายสวยๆ เดิมๆนะคะ แล้วก็มีช่องหน้าต่างเล็กนะคะ สามารถยื่นมือนะคะ มาหยิบของด้านหลังโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนั่นเองมีมาให้แล้วนะคะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงคันนี้มีมาให้ครบเลยคุณพี่ขายางอะไหล่นะยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะเดิมโรงงานนะคะ ยางปี 2017 นะคะ ยางแบบมาติดรถมาเลยตัวยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาค่ะ คันนี้เรารับประกันมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาใครตามหาอยู่ 2.0G นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าย้อนกลับไปนะคะ เมื่อประมาณปีหรือ 2 ปีที่แล้วนะ คันนี้มาราคาแพงเหมือนกันนะมาราคาแพงเหมือนกันตอนนี้เพียงแค่ 519,000นะคะรถเกรด A ทุกคันนะเราคัดมาให้แล้วคันนี้นะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันค่ะ มือเปิดโครเมียมภายในกว้างขวางแอร์มีมาให้สวยๆนะคะ สภาพตัวรถบอกกันเลยว่าไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของรายละเอียดเมคอาร์คตัวน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะแผงประตูเดิมสวยๆม่านด้านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ภายในสวยเดิมนะคะเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์ กระจกรอบคัน part เดิมนะคะภายในสภาพสมบูรณ์แบบมากคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าได้ไปคือคุ้มมากใช้งานได้ยาวๆไมล์แค่ 110,000 โลแค่นั้นเองนะคะสำหรับซอกประตูค่ะ น็อตเดิม นะคะสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้แล้วแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยค่ะคุณพี่นะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีส่วนของตัวที่ save เบาะนะคะมาให้แล้ว2ตัวเลยก็คือคู่หน้านั่นเองนะคะอ่ะสตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ารุ่นนี้มีอะไรมาบ้างสำหรับตัวออปชันเนาะพวงมาลัยค่ะ อย่างแรกเลยพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตัดกับลายไม้เนี่ยไม่มีริ้วรอยนะคะถลอกเลยนะ สวยๆ cruise control มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงในตัวพวงมาลัยเลื่อนเพลงได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าจอคันนี้นะคะ จะได้เป็นแบบปุ่มกด คลาสสิกเดิมโรงงานแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้ที่วางแก้วมีมาให้แบบนี้นะคะ wireless charge หรือว่าที่ชาร์จแบตไร้สายมีมาให้แล้วเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะคะ ที่เก็บสัมภาระต่างๆของนะสาย USB มีมาให้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ที่นะคะเสียบควันบุหรี่ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยพี่ๆคอนโซลหน้าลายไม้อยู่สภาพสมบูรณ์ ตัวเบาะด้านข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะถลอกเลยเบาะกริบกริบแบบนี้ภายในสวยนะคะ ได้ไปคือคุ้มแน่นอนพี่ๆขาไม่อยากให้พลาดเลย FC น้องนุชนะคะ วันนี้จัดมาให้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆรุ่นนี้ 2.0G เบาะส้มในตำนานค่ะคันนี้สภาพสวยเกรด A แน่นอนนะได้ไปนุชบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะคันนี้ 519,000 บาท นะคะ ออกรถแบบฟรีดาวน์เลยคันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ใครที่มีเครดิตนะคะ สามารถรอรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้คันนี้สบายมากนะสนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมนะคะ โทรได้เลยค่ะคุณพี่ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ รับรองได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอนนุชคัดมาให้แล้วนะคะเกรด A รอบคัน ไฟหน้ารถนะคะสำหรับรถตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าใช้งานมาค่อนข้างหลายปีนะ ตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีขึ้นเหลืองหรือว่าแตกร้าวนะ อันนี้ที่เห็นก็คือมันเปิดไฟเนาะนุชเปิดไฟมันก็เลยแบบมีนิดนึง ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้กันชนหน้าอยู่สภาพสวยเดิม พร้อมสีโครเมียมนะคะ ตัดตรงไฟตัดหมอกก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบแบบนี้กระจังหน้าไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวแบบว่าถลอกนะคะ สวยๆนะคะ ใครตามหาอยู่นะจัดได้เลยคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะคุณพี่คัดมาให้แล้วนะคะ Camry 2.0G ปี 17 ค่ะ ใครสนใจเรียบเพิ่มเติมนะคะโทรด่วนได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพยังสวยน่าใช้แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เดิมแท้นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,000 ซีซีค่ะคันนี้นะคะ ภายในหน้าห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์เลยรอยหัวกะโหลกทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะรอย QC ต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะ Make Arc นะคะ เดิมโรงงานรอบคันลูกค้าดูได้เลยนะคะ รอย QC น็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลย ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าพลาสติก ไม่มีแตกร้าวนะคะสภาพสมบูรณ์มาก แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงนะคะ เดิมค่ะคุณพี่คะไม่มีริ้วรอยประแจไขแน่นอนนะคะเมคอาร์ครอยกลมๆ รอยเหรียญกลมนะ สติกเกอร์มีมาให้ครบแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่อยากพลาดโทรด่วนได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 Toyota Camry 2.0G คันนี้นะคะ ราคา 519,000 บาท รถปี 2017 เบาะส้มในตำนานค่ะ อย่าพลาดกัน ผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ออกรถด้วยที่แบบไม่ต้องใช้งบดาวน์เลย สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมโทรได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่าง และสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ